สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านประชาชนโดยทั่วไป และท่านที่มีบุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับ กับช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของโครงการหมู่บ้านจัดสรร อาคารชุด หรือคอนโด รวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ และกฎหมายทั่วไปนะครับที่ประชาชนควรทราบนะครับ ก็เป็นสื่อสาธารณะภายใต้ชื่อช่อง M Property นะครับ และช่องที่สอง M Property หัวใจสีชมพู นะครับก้าวสู่ปีนี้ก็ขึ้นปีที่แปด นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มนะครับที่มีในสามช่องทางหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Page ในชื่อ M Property ช่อง YouTube นะครับในชื่อ M Property TikTok ในชื่อ M Property นะครับ ส่วนนี้ก็จะมาในส่วนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับจาก ประเด็นข้อซักถามต่างๆนะครับจากนิติบุคคลนะครับทั้งหมู่บ้านจัดสรร อาคารชุดหรือคอนโดนะครับรวมถึงบริษัทบริหารจัดการ รวมถึงตัวบุคลากรนะครับในตำแหน่ง ผู้จัดการหมู่บ้านหรือผู้จัดการอาคารนะครับที่ทำหน้าที่นะครับซึ่ง ส่งผลกระทบกับหนึ่ง จิตใจและความเชื่อมั่นนะครับของเจ้าของทรัพย์สินนะครับซึ่งเจ้าของทรัพย์สินในส่วนของบ้านจัดสรรนั่นก็คือ ผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินจัดสรรแปลงย่อยนะครับรวมถึงเจ้าของทรัพย์สินในส่วนของคอนโดหรืออาคารชุดนั่นก็คือเจ้าของร่วมผู้ถือกรรมสิทธิ์ห้องชุดนั่นเองนะครับดังนั้น จะมี หลายๆคำถามนะครับว่าในหนึ่งวันหรือแต่ละวัน ผู้จัดการทำอะไรเห็นนั่งอยู่แต่ในสำนักงาน ไม่เห็นออกมาทำอะไรเลย เหมือนกับเสียเปล่าสูญเปล่า จ้างมาแล้วเปลืองเงินนะครับ ก็เป็นประเด็นในความรู้สึกนะครับของทางเจ้าของทรัพย์สิน ไม่ว่าจะในส่วนของแนวราบบ้านจัดสรรหรือคอนโดนะครับที่มีต่อ บุคลากรในตำแหน่งผู้จัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหมู่บ้านหรือผู้จัดการอาคาร นะครับ ซึ่งผู้จัดการหมู่บ้านศัพท์ทางภาษาอังกฤษนั่นก็คือ Housing Manager หรือ Village Manager นะครับหรือผู้จัดการบ้านนั่นเองนะครับส่วนผู้จัดการอาคารนะครับศัพท์ทางภาษาอังกฤษนั่นคือ Building Manager นะครับผู้จัดการอาคารสถานที่นั่นเองนะครับดังนั้นในส่วนของ Job Role ต่างๆนะครับในแต่ละบริษัทก็น่าจะมี Job Role ไว้นะครับแต่ผมขอสรุป ที่ง่ายๆนะครับในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่ทำหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆนี้นะครับทั้งในส่วนของหมู่บ้านจัดสรรและคอนโดที่มีประสิทธิภาพและเป็นที่พึงประสงค์นะครับของ เจ้าของทรัพย์สินนั่นก็คือ ถ้ามองดูหลายๆส่วนเนี่ยผมจะไปอ้างอิงกับ หนังสือที่ผมได้ อ่านแล้วดีนะครับนั่นก็คือ Seven Habits of Effective People นะหรือ เจ็ด อุปนิสัยของผู้มี ประสิทธิภาพสูง นะครับในข้อที่หนึ่งก็คือ Be Proactive นะครับ <coughs> ก็คือเป็นการทำงานเชิงรุก นะครับไม่ได้ทำงานในเชิงรับนะครับดังนั้นในส่วนของผู้จัดการหมู่บ้านและผู้จัดการอาคารนะครับสิ่งที่พึงประสงค์ที่ทางเจ้าของทรัพย์สินคาดหวังคือเป็นผู้ทำงานเชิงรุก นะครับมีทัศนคติในเชิงบวกนะครับเป็นผู้มุ่งมั่นในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับเจ้าของทรัพย์สินนะครับอย่างเป็นระบบนะครับมีกระบวนการคิดมีหลักวิชาทางด้านตรรกศาสตร์นะครับมีวิชาทางด้าน การเจรจานะครับและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและเป็นการสื่อสารในเชิงบวก นะครับเพื่อลดความขัดแย้งนะครับไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในระหว่างเจ้าสองเจ้าของทรัพย์สินด้วยกันเองหรือความขัดแย้งหรือความเข้าใจคลาดเคลื่อนระหว่างเจ้าของทรัพย์สินกับ Board of Director หรือผู้บริหาร ของนิติบุคคลนะครับในฐานะ ในส่วนของหมู่บ้านก็คือคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรในส่วนของอาคารชุดนั่นก็คือคณะกรรมการนิติบุคคลอาคารชุดรวมถึงผู้จัดการนิติบุคคลอาคารชุดนะครับดังนั้นในส่วนของผู้จัดการอาคารนะครับ รวมถึงผู้จัดการหมู่บ้านหน้าที่เป็นผู้ประสานสิบทิศ นะครับและสร้างการสื่อสารในเชิงบวก นะครับและทำมีหน้าที่ในการทำให้ เจ้าของทรัพย์สินเกิดความมั่นใจนะครับ ผมได้ผสมผสานกับส่วนหนึ่งที่ได้ เคยเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับใน ส่วนที่เคยเป็นตัวแทนก็ทั้งในส่วนของ เอ ไอ เอ อยุธยา Allianz นะครับแต่ยังไม่เคยขายจริงๆนะไปช่วยคุยช่วยพูดอะไรประมาณนี้ทำให้เห็นความสำคัญถึงสินค้าที่มันไม่สามารถจับต้องได้นะครับเช่นเดียวกัน นะครับในส่วนของผู้จัดการหมู่บ้านผู้จัดการอาคารนั่นคือการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับ จะมีลักษณะงานคล้ายๆกับตัวแทนประกันชีวิตนะครับเนื่องจากตัวผู้จัดการหมู่บ้านและผู้จัดการอาคารเป็นตัวแทนของบริษัทบริหารจัดการในฐานะผู้รับจ้าง ที่จะต้องไปสร้างทัศนคตินะครับและก็ ปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิก ของหมู่บ้านนะครับสมาชิกของคอนโดนะครับให้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันลดความขัดแย้งต่างๆนะครับและก็มีการทำงานตาม Time Lock Time Management มีการบริหารจัดการเวลาที่ดีในการทำงานของตัวเองนะครับในเวลา แปด ชั่วโมงซึ่งจริงๆแล้ว ตัวผู้จัดการ จริงๆทำงานแค่ แปด ชั่วโมงไหมบางทีก็เกินกว่านั้นนะครับเนื่องจากภายหลังจากเวลาทำการปกติแล้วไม่ใช่ว่าผู้จัดการหมู่บ้านหรือผู้จัดการอาคารจะหมดจากความรับผิดชอบนะครับโดยเฉพาะอาคารชุดมันมีความสุ่มเสี่ยงทางกฎหมายหลายๆข้อนะครับหมู่บ้านเองก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปแบบไปกว่ากันนะครับดังนั้นมันไม่ใช่แค่การบริหารความสัมพันธ์หรือทัศนคติของเจ้าของทรัพย์สินเท่านั้นแต่มันยังหมายความรวมไปถึงการบริหารความสัมพันธ์ของคู่สัญญา และบุคลากรต่างๆที่มีนะครับของนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็น คู่สัญญาทางด้านการรักษาความปลอดภัยนะครับนั่นคือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และบริษัทรักษาความปลอดภัยทางด้านการรักษาความสะอาดนะครับของหมู่บ้านก็คือการกวาดทำความสะอาดถนนทางเท้านะครับถ้าในส่วนของคอนโดการรักษาความสะอาดก็คือการรักษาความสะอาดในพื้นที่ส่วนกลางภายในอาคารนะครับทั้งภายนอกภายในอาคารรอบบริเวณนะครับ รวมไปถึงในส่วนของแม่บ้านนะครับถ้าในส่วนของ ถ้าในคอนโดจะมีแม่บ้านด้วยนะครับในส่วนของหมู่บ้านบางแห่งที่มีคลับเฮาส์สโมสร ก็จะมีตำแหน่งของแม่บ้าน มาด้วยเช่นกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับ กายภาพของโครงการนะครับของหมู่บ้านจัดสรรซึ่งจะไม่เหมือนกับ ในอาคารชุด การเชื่อมต่อของทรัพย์สิน นะครับเป็นส่วนสำคัญเนื่องจากการเชื่อมต่อสิทธิ์ระหว่างสมาชิกของหมู่บ้านจัดสรรถูกเชื่อมต่อด้วยระบบสาธารณูปโภคนะครับ ซึ่ง ไม่เหมือนกับอาคารชุดที่ทรัพย์สิน ไม่สามารถแบ่งแยกได้นะครับอยู่ในอาคารเดียวกัน นะครับดังนั้นการ ความละเอียดอ่อนในการปฏิบัติอาจจะมีความแตกต่างกัน นะครับในส่วนที่ผมเคยทำหน้าที่เป็นผู้จัดการอยู่นะครับก็ถูก การ อบรมนะครับการสั่งสอนจาก ตัว ครูบาอาจารย์นะครับก็คือในช่างสมศักดิ์แจ้งในเมืองนะครับซึ่งเป็น ตำแหน่งในขณะนั้นเป็น วี พี Property Management นะครับของบริษัทพฤกษา Real Estate จำกัดมหาชนนะครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งด้าน Property นะครับของบริษัท พฤกษานะครับ ก็ขณะนั้นท่านก็กินเงินเดือนประมาณ สองแสน กว่าบาทไม่รวมค่าตอบแทนอื่นๆนะครับก็ มีเวลาในการสร้าง โปรโตไทป์นะครับหรือผู้จัดการต้นแบบนะครับใน แบรนด์ บ้านพฤกษานะครับก็จะถูกผมจะถูกสั่งสอนให้ทำงานเชิงรุกในการเข้าหาลูกบ้าน นะครับในการวางแผนนะครับสิ่งที่สำคัญในการบริหารความสัมพันธ์ของ เจ้าของทรัพย์สินคือเราต้องรู้ว่าในหน่วยงานที่เรารับผิดชอบนะครับ มีหมู่ ถ้าเป็นหมู่บ้านมีกี่หลังกี่แปลงนะครับ ถ้าในคอนโดมีกี่ห้องชุดนะครับ เราต้องเอาจำนวนแปลงหรือบ้านนะครับหรือจำนวนห้องชุดนะครับมาหารด้วยจำนวนจำนวนวันทำงานของเรานะครับเพื่อเราจะได้ทราบว่า ในหนึ่งวัน เรามีเป้าหมายในการเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจทำความรู้จัก นะครับแล้วก็รับทราบข้อมูลปัญหาอุปสรรคข้อขัดแย้งหรือข้อเสนอแนะอะไรต่างๆในเชิงรุกจากเจ้าของทรัพย์สินอย่างไรนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกระบวนการการสร้างวินัยให้กับตนเองของผู้จัดการนะครับ เราต้องพึงระลึกว่าในการที่เราทำงานในแต่ละวันนะครับตัวเจ้าของทรัพย์สินดูเราทุกวันนะครับดูเราทุกวัน นะครับ บาง คนที่มีตำแหน่งผู้จัดการนะครับก็ทำงานในเชิงรับ นะครับไม่เคยออกไปพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของทรัพย์สินนะครับก็เลยทำให้ ไม่เห็นว่าในแต่ละวันตัวเองทำงานอะไรบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตนที่เหมือนกับการ ฆ่าตัวเอง ทางอ้อมนะครับดังนั้นสิ่งที่จะทำให้ทางเจ้าของทรัพย์สินได้เห็นว่าเราทำอะไรดังนั้นการ reporting หรือการรายงาน หรือการ ส่ง report ในลักษณะของการทำงานของเราในแต่ละวันหรือในช่วงเวลาที่เราทำงานเป็นสิ่งสำคัญนะครับซึ่งในสมัยเริ่มแรกที่ ผมได้มีการควบคุมคู่สัญญาต่างๆนะครับ และในในสมัยนั้น ได้เพิ่งเริ่มมีการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ผมก็จะมีการวางกลยุทธ์ตามนโยบายของ ผู้บริหารที่ต้องการให้เห็นถึงรูปแบบการบริหารจัดการ ให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างคู่สัญญาต่างๆนะครับ ผ่าน ไลน์ของสมาชิกหรือลูกบ้านนะครับ ผมจะมีการวาง sequence เพื่อทำให้ตัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปนั่งอยู่ในใจของลูกบ้านนะครับ ซึ่ง จะทำให้ทางลูกบ้านอาจจะไม่ได้เห็นการทำงานของเรานะครับแต่ คนที่อยู่นอกกลุ่มไลน์นะครับเขาจะรู้ว่าผมมี time lock time management นะครับซึ่งในสิ่งที่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งนะครับของผู้จัดการครึ่งวันเช้าเป็นครึ่งวันที่เราอยู่นอกออฟฟิศ นะครับ เราจะมีหน้าที่ในการทำ checklist นะครับเป็น checklist ต่างๆนะครับในการตรวจสอบตาม time lock ของเราอย่างเช่น การวางแผนในรอบสัปดาห์ว่าในวันจันทร์ถึงศุกร์เราควรตรวจสอบอะไรบ้างอย่างเช่นการสุ่มตรวจ ระบบรักษาความปลอดภัย การสุ่มตรวจระบบรักษาความสะอาดการสุ่มตรวจสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ เป็นต้นนะครับซึ่งมันจะ เราต้องวาง sequence ในการทำงานในทุกวันและทุกสัปดาห์เอาไว้ นะครับตัว Time Lock Time Management มันคือมาตรฐานการทำงานที่ทำให้ผู้จัดการ เป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่น่าเชื่อมั่นนะครับของเจ้าของทรัพย์สิน นะครับ หลายๆรายที่ดำรงตำแหน่งนี้แล้วไม่ได้มี sequence ไม่ได้มีคู่มือในการปฏิบัติงานทำงานแบบลูกทุ่ง นะครับหรือทำงานโดยให้ผ่านไปวันๆอันนี้มันก็จะทำให้ไม่ได้ไปนั่งอยู่ในใจของเจ้าของทรัพย์สิน นะครับดังนั้นปฏิสัมพันธ์ที่มีต่อเจ้าของทรัพย์สินเป็นเรื่องสำคัญ นะครับซึ่งเราจะต้องมาทำข้อมูลในการวิเคราะห์นะครับความสัมพันธ์ของเจ้าของทรัพย์สินว่าเขามีทัศนคติเป็นบวกเป็นลบ อย่างไรอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เขามีทัศนคติเป็น ลบ เราจะมีส่วนสำคัญอย่างไรในการที่ปรับทัศนคติของเขาให้กลับมาเป็นบวก ให้เกิดการมีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆของนิติบุคคลนะครับหมู่บ้านจัดสรรหรือนิติบุคคลอาคารชุดเช่นกิจกรรมที่มีการ สร้างสัมพันธ์ที่ดีอย่างเช่นกิจกรรมงานประจำปีการทำบุญ นะครับสงกรานต์การทำบุญปีใหม่ นะครับถ้าในส่วนของคอนโดก็จะมีการประชุมใหญ่ นะครับแล้วก็จะมี การ ซ้อมอพยพดับเพลิงแล้วก็การอพยพรวมพลเมื่อประสบ ภัยสาธารณะต่างๆนะครับซึ่งจะเป็น sequence ที่จัดเป็นประจำของอาคารชุดนะครับแต่ในส่วนของหมู่บ้านยังไม่มีนะครับเท่าที่ สัมผัสกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ปียังไม่เคยมีหมู่บ้านไหนมีการจัดกิจกรรมในลักษณะการเตรียมความพร้อมนะครับหนึ่งการอพยพ การซ้อมดับเพลิงเรื่องแผ่นดินไหวหรืออะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ ควรที่จะนำกลับไปคิดว่าควรจะมีแผนหรือการซ้อมแบบนี้เพื่อให้เกิดความคุ้นชินและการปฏิบัติตนให้ถูกต้องของเจ้าของทรัพย์สินนะครับอย่างน้อยก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะครับ การเขาเรียกว่าการเป็นผู้จัดการที่ดีเราต้องขายตัวเอง นำเสนอตัวเองเพื่อให้เจ้าของร่วมได้เกิดความมั่นใจหรือความเชื่อมั่นก็เหมือนกับตัวแทนประกันชีวิตที่ การขายนะครับประกันชีวิต ผู้ซื้อ ซื้อเพราะ หนึ่งผลิตภัณฑ์ดีสองเชื่อมั่นในตัวแทน นะครับดังนั้นความสม่ำเสมอในการเข้าหาการพูดคุยการมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของทรัพย์สิน เป็นประจำสม่ำเสมอ ถือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ไปนั่งอยู่ในใจ ของเจ้าของทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นส่วนของบ้านจัดสรรหรืออาคารชุดก็ตามนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับก็ถือว่าพอท้วมเป็นการแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับไปยังกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านประชาชนโดยทั่วไปรวมถึงผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ผ่านมาเจอกัน นะครับรวมถึงบรรดาพี่น้องนะครับที่อยู่ในวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบริษัทบริหารจัดการ พี่น้องที่ดำรงตำแหน่งในฐานะผู้จัดการหมู่บ้านหรือผู้จัดการอาคารก็ดี นะครับเมื่อได้รับชมคลิปนี้ก็อาจจะเป็นการจุดประกายเพื่อทำให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้เป็นที่พึงประสงค์นะครับของเจ้าของทรัพย์สินเป็นที่รักไปนั่งอยู่ในใจของลูกค้านะครับ สิ่งที่เราทำนะครับ ย่อมส่งผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงบวกหรือเชิงลบนะครับ พึงระลึกไว้อยู่เสมอว่าในฐานะผู้จัดการหมู่บ้านหรือผู้จัดการอาคาร การทำหน้าที่ของเรา คือการทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนบริษัทผู้รับจ้างนะครับเมื่อเรายึดมั่นหรือเราเข้าใจหลักการในตัวนี้แล้ว ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าหลายคนนะครับที่อยู่ในตำแหน่งนี้จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานและยกระดับขึ้นเป็น ตำแหน่งที่มันสูงขึ้นนะครับมีรายได้ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับไปที่ไหนก็ได้รับการตอบรับ ได้รับการต้อนรับ นะครับ สมควรแก่เวลานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมเอ็ม กัณฑโชค นิราศภัยนะครับและช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property นะครับผ่าน Facebook Page YouTube TikTok และแพลตฟอร์มอื่นๆในอนาคตนะครับก็ต้องขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนและสวัสดีครับ